มีห้องเอาไว้เก็บของก็พอ ขอให้ของเล่นอยู่ดีมีความสุขเราก็ดีใจ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ ทั้งวันไม่คิดอยากจะกลับห้อง แต่มาอยากกลับตอนนี้ โอ้โห จะบ้า ตอนนี้ถึงห้องเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องของเรานะคะ เข้าไปเลยวันนี้จะรู้สึกเหงาๆหน่อย เพราะตอนที่ถ่ายคลิปนี้อยู่คนเดียวค่ะ เจ๊ไปต่างจังหวัด อยู่คนเดียวเหงาๆก็ต้องหาอะไรทำสักนิดสักหน่อย เพราะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เก็บห้องที่บ้านอีเจไปเรียบร้อยแหละ สะอาดเรียบร้อย รอบเนี้ยกลับมาห้องตัวเองบ้าง มาเก็บทำความสะอาดห้องตัวเองให้มันสะอาดสักนิดสักหน่อย เพราะว่าตาน่ะไม่ค่อยได้กลับมา บอกได้คำเดียวฝุ่นโคตรจะเยอะ กลับมาทีก็ไม่ได้มาทำความสะอาดนะคะ เอาของมาเก็บ เพราะว่าของที่ห้องอีเจอะมันจะเต็มอยู่แล้ว ก็เลยต้องระบายเอามาเก็บไว้ที่นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะจ๊ะ เอาจริงๆป้าถ้าอยู่กับเจ๊อย่างเงี้ย อยู่กับแฟนอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถที่จะมาทำความสะอาดอย่างนี้ได้นะ เพราะมันมีอย่างอื่นให้ทำเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมันก็พาไปนู่น เดี๋ยวมันก็พาไปนี่ ไหนจะพาเล่นเกม ไหนจะพา cast เกม ไหนจะโอ้โห หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วไม่ว่างสักทีวันนี้ละค่ะ มันไม่อยู่เราว่างละถือโอกาสกลับมาเก็บห้องทำความสะอาดห้อง
ก็
จริงๆมันก็ไม่ได้รกหรอกค่ะ แต่ฝุ่นมันเยอะมาก แล้วตาลไม่ได้อยู่นานหลายปีอ่ะ พวกยาที่เคยเอาไว้ตรงหน้าห้องอ่ะหมดอายุทั้งหมด ห้องนี้คือกลายเป็นห้องที่ไม่มียาแล้วค่ะ เพราะยาลาจากไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของเล่นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้เก็บลืม ตอนนั้นอ่ะเอากลับไปห้องเอาไปถ่ายคลิปรีวงรีวิวต่างๆนานาแล้วกลับเอามาเก็บ เพราะเวลาตาลเอาของจากที่บ้านอีเจมาเก็บอ่ะตาลก็จะโยนโยนไว้นะ ไม่ได้มานั่งจัดเพราะว่าขี้เกียจอีเจมันชอบพาเอามาเก็บตอนประมาณตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนอย่างเงี้ย โอ้โหสภาพนั้นคงไม่ไหว ห้องนี้นะคะ ตาลไม่เคยได้ดูดฝุ่นไม่เคยได้ถูพื้นเลย ฝุ่นคือเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตถูพื้นเก็บกวาดอะไรให้เรียบร้อยสักนิดสักหน่อยเผื่อวันนึงจะกลับมานงมานอนนะคะ จบจ้ะ เสร็จแค่นั้นเลย เสร็จแล้วทำอะไรคะ เราก็จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจบนที่นอน ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวให้มันมีความสุข happy ending บางทีการอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นะคะ มันก็มีความสุขไปอีกแบบชีวิตสงบสุข แต่ถ้ามีเพื่อนอยู่ดีกว่าวะอ่ะกูเริ่มย้อนแย้งกับชีวิตตัวเองแล้วตอนนี้
เออ
เดี๋ยวจะมารีวิวของเล่นในห้องกันนะคะ อันนี้คือห้องเก็บของของดิฉันเองนะคะ ห้องเก็บของของคุณหนูตาลค่ะ ของก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกค่ะ มันเป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆของตัวเองที่คนคนนึงอ่ะที่รักการสะสมของเล่นแล้วเก็บของเล่นมาเรื่อยๆ แล้วพอมันได้มามองของเล่นที่ตัวเองเก็บโอ้ยมันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกตาลอ่ะเป็นคนที่ชอบชินจังมากๆเลยนะ
ตา
แล้วบางทีซื้อมาอยากซื้อเพียงเพราะว่าอยากได้แล้วมันไม่มีที่ตั้ง ก็ต้องเอามาเก็บใส่กล่องแบบนี้ยัดๆรวมกันน่ะโคตรน่าสงสารน้องเลยอ่ะต้องมาแออัดกันอยู่ในกล่องเล็กๆแบบนี้ตาลเป็นคนที่สะสมของเล่นไปเรื่อยนะคะ
ต้อง
ชอบอันไหนก็สะสมอันนั้น ตอนนี้ถูกใจสิ่งไหนก็เอาอันนั้น ไม่ค่อยมีอะไรที่ตายตัวแต่ชอบมากๆจะเป็นวันพีซกับชินจัง และในทุกๆถังป๊อปคอร์นก็มักจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แบบนี้เสมอ อันนี้เป็นเลโก้ชินจังที่น่ารักมากเลยค่ะ เขามีเป็นเซตนะ เป็นเซตตั้งหลายตัว แต่ประกอบได้แค่ตัวเดียวเจ็บมือ ถ้าใครเคยประกอบเลโก้จะรู้เลยนะคะ ว่าเป็นอะไรที่เจ็บมือมาก แต่ละตัวตอนใช้เวลาประกอบนานอะคนที่เขาประกอบเลโก้วันเดียวเสร็จนี่เขาทำได้ยังไงสุดยอดมาก นี่ไงเป็นแก้วชินจังค่ะ ช่วงหนึ่งคลั่งชินจังมาก ทุกวันนี้ก็ยังคลั่งอยู่ เลโก้เป็นอะไรที่ตาลขยันซื้อมากค่ะ แต่ไม่ขยันประกอบบางอันก็ซื้อมาซ้ำกัน แต่ก็ยังซื้อต่องงปะกล่องจุ่มนะบอกเลยช่วงนั้นคือคลั่งสุด
แล้ว
เจอคือซื้อเจอคือซื้อยกบล็อกอย่างเดียว นี่ก็จะเป็นแกงตุ๊กตาไม่รู้ซื้อมาอะไรเยอะแยะแทบจะถมที่ได้ส่วนอันนี้เป็นพระเจ้ามังกร ตัวนี้นะเห็นครั้งแรกคือเอาเลยถูกใจเวอร์ แกงลาบูบงลาบูบูเบบี้ทีต่างๆ ก็นู่นค่ะ อยู่ในหลืบไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนก็เอาไว้ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะหนูๆเดี๋ยวมามีจะหาที่อยู่ให้ดีๆค่ะ ส่วนก็จะเป็นถังป๊อปคอร์นตามเป็นคนที่คลั่งถังป๊อปคอร์นมากเหมือนกัน แต่ต้องเป็นตัวที่ชอบเท่านั้นนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เอา <laughs> ตาลเคยโดนคอมเมนต์ว่าเหมือนกันนะโอ๊ยทำไมไม่รู้จะเก็บเงินไว้ซื้ออย่างอื่นที่มันดีกว่านี้ ขอโทษพี่ความชอบมันไม่เหมือนกัน ที่ซื้อมาเต็มห้องได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าตาลค่อยๆเก็บเงินซื้อ จริงๆตาลไม่ใช่คนมีเงินเยอะอะไรหรอกนะคะ ค่อยๆเก็บอยากได้อะไรก็เก็บเงิน มันใช้เงินอู้ฟู่เหมือนคนอื่นไม่ได้หรอก ที่เห็นเยอะๆอย่างเงี้ยใช้เวลาเก็บมานานมากเลยนะ ไม่ได้เก็บอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนนะจะเก็บเกือบสิบปีแม่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในห้องนะคะ ที่บอกว่าละเลงไปที่นู่นแล้ว แต่ก็ยังเต็มอยู่เหมือนเดิม ของบางสิ่งบางอย่างอีเจเขาก็ไม่ยอมให้เอาไปค่ะ มันบอกไว้เก็บไว้นี่แหละไว้ตกแต่งห้อง ตกแต่งห้องอะไรพอไม่มีที่เดินมึงก็ด่ากูหาว่ากูซื้อของเล่นเยอะเนี่ยบางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าอีเจมันเป็นอะไรมันเป็นเมนหรือเปล่าวะผีเข้าผีออกอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ว่างๆเจไม่อยู่ไปทำความสะอาดห้อง ตอนนี้ก็กลับมาห้องค่ะ กิจกรรมต่อไปของเราคือการเล่นเกมนั่นเอง เดี๋ยวไปเจอกันเด้อ